สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเวฟร้อยยี่สิบห้าซีซีรถรุ่นใหม่นะคะ เป็นรถสำหรับครอบครัวตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง มีปรับเปลี่ยนรูปแบบโฉมใหม่จากเก่าๆตั้งมากมายมีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันมีทั้งเป็นล้อแม็กแล้วก็ล้อลวดล้อแม็กจะมีสีน้ำเงิน สีขาว สีดำแล้วก็สีแดง ส่วนล้อลวดจะมีสีน้ำเงิน สีดำแล้วก็สีแดง เรามาดูโฉมใหม่ที่เขาปรับเปลี่ยนกันนะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้าซีซีอย่างแรกเลยก็คือเรือนหน้าปัด อันนี้จะเป็นดิจิตอลนะคะ ตรงนี้จะมีเข็มไมล์มีตัวโชว์ถังน้ำมัน ส่วนที่เพิ่มมาจากตัวเก่าตัวเก่าเนี่ยจะไม่มี ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เก็บของ เป็นกล่องขนาดใหญ่ สามารถเก็บของได้ ใส่แก้วน้ำขนาดกลางได้ ส่วนถังน้ำมันเก็บน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรเหมือนกัน อันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ที่ปรับเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟท้าย เป็นไฟท้ายรูปแบบโฉมใหม่ปรับเปลี่ยนเพื่อความสวยงามจากรุ่นเก่า หากท่านใดสนใจในตัวรถห้ารุ่นนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาดูชมสีตัวอย่างได้ที่ พี วี เค Honda มอเตอร์ไซค์หาดใหญ่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ